เรื่องสั้นชุด สายเอยสายสวาท ประพันธ์โดยวสิกา วสิกานะคะคือหนึ่งในนามปากกาของคุณพิรดาเฟื่องอักษร ซึ่งเรื่องที่จะนำมาเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องสั้นชาวบ้าน ชื่อเรื่องว่าอยู่กับไพ่ค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ แกจะแต่งงานกับลูกสาวเจ้าของบ่อนเหรอตาเกียรติ แกคิดดีแล้วเหรอ แกอย่าลืมว่าแกเป็นตำรวจนะ จะได้เป็นสารวัตรอยู่แล้วด้วย แม่ผมค่อนข้างตกอกตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อรู้ว่าผมจะแต่งงานกับแก้มแพร ลูกสาวเสี่ยยงยุทธ ซึ่งเป็นเจ้าของบ่อนไพ่อันโด่งดังประจำอำเภอนั้น เสี่ยยงยุทธเคยโดนจับหลายครั้งหลายหน แต่ก็ไม่เคยเข็ดหลาบ ตำรวจเผลอไม่ได้ เป็นต้องตั้งบ่อนไพ่ทันที ผมเป็นคนอำเภอเดียวกับเสี่ยยง แต่เมื่อเรียนจบแล้วก็ไปเป็นตำรวจอยู่ต่างอำเภอ นานๆจะมาเยี่ยมแม่สักครั้งหนึ่ง แม่ผมมีลูกชายคนเดียว นอกนั้นลูกสาวหมด แกก็หวังกับผมเอาไว้มาก ส่งเสียเรียนจนจบโรงเรียนนายตำรวจ และรับราชการมาด้วยดีตลอด แก้มแพรมีชื่อเล่นว่าน้องแก้ม แก้มรู้จักกับผมมานานแล้ว เมื่อตอนเด็กๆก็เรียนหนังสือด้วยกัน แต่แก้มเป็นรุ่นน้อง ผมเรียนจบแล้วไปเรียนนายตำรวจต่อ แก้มก็ไปเรียนปวสจนจบ แล้วได้ทำงานที่เขตเดียวกับที่ผมเป็นตำรวจอยู่ เรากลับบ้านเจอกันบ่อยๆ แก้มสวยกว่าเมื่อเป็นเด็กนักเรียนมาก ผมรักแก้มและเราก็ตกลงจะแต่งงานกัน ซึ่งผมก็มาเรียนผู้ใหญ่ฝ่ายผม ก็แม่นั่นแหละก่อนใครเลย หวังว่าท่านจะไปขอลูกสาวเสี่ยยงให้นั่นเอง ตำรวจแต่งงานกับลูกสาวเจ้าของบ่อนไม่ได้หรอกครับแม่ กฎหมายข้อไหนไม่ทราบครับผม ผมถามทีเล่นทีจริง แม้จะเห็นมารดาทำท่าเอาจริงเพียงไหน ผมก็คิดว่าจะต้องลองขัดใจแม่ดูซะแล้วงานนี้ เพราะผมรักของผมมาก แก้มเป็นคนดีตามที่ผมศึกษาด้วยตัวเอง ผมบวชแล้ว เรียนแล้ว แม่ท่านไม่น่าจะขัดขวางผมเลย แม่นี่แหละกฎหมาย แกไม่รู้หรอกตาเกียรติ ว่ายายแก้มน่ะ มันชอบเล่นไพ่จะตายไป แกอย่าแต่งงานกับมันเลยนะ เดี๋ยวมันก็ชวนไปพวกบรรดาเมียเมียตำรวจไปเล่นไพ่ เดี๋ยวมันก็จะเสียหายมาถึงแกหรอก ผมรักแก้มครับ แก้มก็รักผม ผมเชื่อว่าความรักจะทำให้แก้มดีขึ้นครับ แม่ผมส่ายหน้าชนิดไม่เห็นด้วยเลย ที่สุดผมก็ต้องจัดการเรื่องงานแต่งงานของผมเอง โดยให้เจ้านายจัดการให้จนเรียบร้อย เสี่ยยงเองแม้จะไม่มีแม่ผมในวันงาน แกก็ไม่ว่าอะไร แก้มเองก็ไม่สนใจ เพราะผมบอกเธอว่าเรารักกันเอง ก็จัดการกันเอง จะต้องไปกังวลเรื่องอะไรอีก แต่งงานแล้วผมกับแก้มก็กราบลาผู้ใหญ่ทางนี้ ไปอยู่ด้วยกันที่บ้านพักหลังสถานีตำรวจ ในเขตที่ผมรับราชการอยู่ มีคนมาบอกว่า แม่ผมร้องไห้อยู่เป็นวันๆเลยทีเดียว เมื่อผมแต่งงานแล้วพาแก้มไปอยู่ด้วยกันที่บ้านพัก ผมก็อัดอั้นตันใจ แต่ก็คิดว่าไม่นานหรอก แม่ก็จะเห็นใจผมเอง รอให้ผมมีหลานสักคน แล้วค่อยพาไปกราบท่าน ท่านก็ต้องให้อภัยแน่ๆ ปีแรกที่เราอยู่ด้วยกัน แก้มเขาก็ทำหน้าที่แม่บ้านได้ดีทีเดียว ไม่ขาดตกบกพร่องเลยสักอย่างเลยล่ะ ค่ำเช้าก็เห็นหน้า บ้านเรือนก็สะอาด และแก้มก็ไปทำงานพิเศษ ทำโดยรับเสื้อโหลมาเย็บที่บ้าน ได้เงินทุกวัน ผมมีความสุขมาก ปีแรกผมไม่กล้ากลับไปหาแม่เลย แต่ก็ส่งเงินไปให้ท่านประจำ เดือนละสามร้อยบาท ตามที่ท่านต้องการแต่แรกเลยทีเดียว ตอนผมเรียนจบใหม่ๆ แม่ผมขอเงินเดือนละสามร้อยบาทเท่านั้น และท่านก็ขอเท่านี้เรื่อยมา ไม่ยอมขยับเพิ่มอีกเลย ปีที่สองของการอยู่กันประสาผัวเมีย ผมได้เป็นสารวัตรสอบสวน หน้าที่การงานก้าวหน้ามาก และได้ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง ภรรยาผมเริ่มเปลี่ยนไปจากเดิม จะว่าเพราะสังคมสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนั่น มีส่วนด้วย ผมก็ว่าใช่อะนะ เพราะปกติอยู่ที่เดิม แก้มทำงานได้ แต่นี่ไปไกลกว่าเดิม งานเก่าที่เคยทำ ไม่ได้ทำ และอีกอย่าง แก้มก็เป็นเมียสารวัตรแล้ว แก้มเลยไม่ยอมทำงานเดิมๆ หรืองานอะไรเลย นอกจากแต่งตัวตามบรรดาเมียตำรวจหลายคน ที่ร่วมอยู่ในสังคมเดียวกัน ที่ที่ผมไปอยู่ใหม่ เป็นสถานีตำรวจใหญ่ มีตำรวจมาก และก็มีแฟลตตำรวจอยู่ใกล้ๆอีกด้วย บรรดาเมียตำรวจหลายระดับหลายชั้นทีเดียวที่อยู่แถวนั้น และเมื่อมีสังคมมากขึ้น แก้มก็เล่นไพ่ได้ทุกวัน ในตอนแรกเล่นน้อยๆ แต่พอเป็นกระแส แต่พอไม่นานนัก แก้มก็ต้องไปเล่นทุกวัน สังคมน่ะพี่ หากแก้มไม่เข้าสังคมกับพวกเขาบ้าง แก้มก็แกะดำสิ ใครเขาก็เล่นกันทั้งนั้น ได้เสียทีละบาทสองบาทเอง หล่อนก็อ้างแบบนี้กับผมทุกครั้ง ที่ผมเตือนเรื่องเล่นการพนันของหล่อน พี่จะให้อยู่บ้านเฉยๆได้ยังไงกัน วันๆเอาแต่ดูทีวีทำงานบ้าน เสื้อผ้าก็จ้างเขาซัก แล้วจะให้แก้มทำอะไร เออนะ รับรองว่าแก้มไม่ทำให้พี่เสียหายหรอกนะ แก้มสัญญา กับพวกนั้นก็รุ่นน้องทั้งนั้นแหละ ไม่มีรุ่นพี่หรอก มีสองสามคนเอง เล่นเล็กๆนะ ระวังเจ้านายใหญ่รู้นะ จะเตือนเอาไว้ พี่เสียหายเชียวล่ะ มีอย่างเหรอ พี่เป็นตำรวจไล่จับบ่อนการพนัน แต่เมียตำรวจมานั่งเล่นซะเองอย่างนี้ พี่อายเขาแย่เลย หากโดนจับจากหน่วยเฉพาะกิจน่ะ หน่วยบ้าอะไรจะที่ไหนจะมาจับในแฟลตตำรวจล่ะ โธ่ แล้วเมียตำรวจแต่ละคนเขาก็เล่นกันทั้งนั้นแหละ มีใครที่ไหนไม่เล่นไพ่ เอาเถอะน่ะ ห้ามมากอย่างนี้ แกไม่เล่นในแฟลตก็ได้ เมียผมก็เลิกเล่นไพ่ในแฟลตจริงๆนั่นแหละครับ แล้วเจ้าหล่อนก็ไปเล่นที่อื่น ออกไปเล่นที่ตลาดกับบรรดาแม่ค้าผัก แล้วก็แม่ค้าอื่นๆที่รู้จักกันในวงไพ่แบบลูกโซ่ แก้มไปหาเล่นทุกวัน จนผมต้องเอาเรื่องเข้าปรึกษาแม่ แม่ไม่ซ้ำเติมผมเลยสักนิด กลับสงสารผม ช่วยหาทางออกให้ต่างหาก แล้วสรุปว่า หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง ผมเริ่มทำอย่างที่แก้มนึกไม่ถึง นั่นคือไม่กลับบ้านในเวลาเลิกเวร ผมแอบไปนอนที่อื่นโดยไม่ให้แก้มรู้ บ้านเพื่อนนอกเมืองบ้าง โรงแรมบ้าง ไม่ยอมกลับบ้านเลย เงินเดือนก็ไม่ให้แก้มอีกต่างหาก ผมไม่กลับบ้าน แก้มก็มาตามที่โรงพัก ผมถามแก้มว่า รักผมหรือรักไพ่ หากรักไพ่ก็ไปอยู่กับไพ่ ผมจะไม่อยู่กับแก้มอีกต่อไป แก้มเขาก็เลยบอกว่าเลือกผม ขอให้ผมกลับบ้าน ผมก็กลับ แก้มเริ่มเป็นคนอยู่ติดบ้านมากขึ้น แต่ก็เป็นไปได้แค่ สามสี่ อาทิตย์เท่านั้นเอง แก้มเริ่มลักหนีผมไปเล่นไพ่อีก ในเวลาผมไปทำงานที่สถานีตำรวจ พอผมย้อนกลับมาไม่เห็นแก้ม ผมก็ไปตามถึงบ่อนเลยทีเดียว แก้มเขาก็ตกใจมาก ผมลากเอาแก้มกลับบ้าน ถามเลยว่าจะเลือกใคร ถามต้องตอบ ตอบมาเดี๋ยวนี้ หากเลือกไพ่ก็ไปเลย ฉันเลือกไพ่ แก้มที่กำลังโกรธผม เพราะกำลังเล่นไพ่สนุก และกับเพื่อนหลายคนที่ทำให้เสียหน้าเสียความรู้สึกมาก ไม่เลือกผัวอย่างพี่อีกต่อไป คนอะไรจะให้อยู่แต่ในกรง ของอย่างเนี้ยมันก็ต้องอลุ่มอล่วยกันบ้าง งานบ้านฉันก็ทำให้ไม่ขาดตกบกพร่อง ตกลงว่าเลือกไพ่ งั้นก็ไปเลย อยู่ไปคนเดียว พี่จะไม่กลับบ้าน ผมก็ไม่กลับบ้านจริงๆ เมื่อได้ยินเมียว่าอย่างนั้น ผมไปนอนกับเพื่อนซึ่งเป็นตำรวจรุ่นน้อง จะว่าเพื่อนก็ไม่เชิงหรอก หากแต่เขาเป็นรุ่นน้อง และเขาก็เป็นผู้ใต้บังคับอีกบัญชาอีกด้วย ตั้งใจว่าจะไม่หันไปหาแก้มอีกเลย จนกว่าแก้มจะเลิกนิสัยสันดานแบบนี้ได้จริงๆ ผมทำอยู่ได้เดือนกว่าๆ แก้มเขาก็ร้องไห้มาตามผม ผมก็ไม่กลับ บอกว่าเชิญอยู่กับไพ่ตามสบาย ผมจะไม่มีวันกลับไปอยู่กับแก้มอีกแล้ว ท่าทางแก้มเขาเสียใจมาก ร้องไห้น่าสงสาร แต่ผมเองก็ต้องทำใจแข็งเอาไว้ เพื่อดัดนิสัยสันดานคน สามวันต่อมา เสี่ยยงก็มาหาผมที่โรงพัก อาแก้มกลับไปอยู่บ้านแล้วนะ ร้องไห้ทุกวันเลย แกกลับไปดูเมียบ้างสารวัตร สงสารมัน มันสารภาพว่าผิด และจะไม่เล่นไพ่อีก มันสาบานด้วยนะ ผมบอกพ่อตาว่า ผมจะไปก็ต่อเมื่อ ผมมั่นใจว่าแก้มเลิกเล่นไพ่ได้แล้ว แต่ผมบอกแกว่า ผมเชื่อว่าแก้มเลิกเล่นไม่ได้แน่นอน เสี่ยเขาก็โมโหผมมาก แกกลับบ้านไปอย่างฉุนเฉียว ผมเริ่มคิดถึงแก้ม เมื่อเวลาผ่านไปสองเดือนกว่า จึงคิดว่า หากงานไม่ยุ่งนัก ผมจะไปรับแก้มกลับบ้านสักที บรรดาลูกน้องของผมก็พูดแต่ว่าสงสารคุณแก้มคุณนายสารวัตร ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ สารวัตรน่าจะสงสารเธอบ้าง คนสมัยนี้มันก็ต้องมีสังคมบ้าง การเล่นไพ่เล็กๆน้อยๆไม่น่าโกรธเลย ผมก็ตัดสินใจไปรับเมียที่บ้านพ่อตา และนึกในใจว่า หากกลับมาคราวนี้ ผมจะต้องหางานให้แก้มทำซะแล้ว เพราะแก้มจะอยู่ว่างไม่ได้ ต้องไปเล่นไพ่อย่างเดิมแน่ๆ เลยคิดว่าจะให้ทำงานสักที ความรู้แก้มก็มีพอสมควร แก้มต้องเชื่อฟังผม หากอยากกลับมาอยู่ร่วมกันอีก ผมหวังเอาไว้ว่า แก้มจะต้องกลับมาแล้วดีกว่าเดิมแน่นอน พอกันทีสำหรับการลงโทษแก้มอย่างนี้ แต่ผมก็ตัดสินใจมารับแก้มเมียผมสายไปซะแล้ว ผมมารับร่างของแก้มนอนอยู่ในโลงทอง พ่อตาผมช็อกนอนโรงพยาบาล ญาติๆของแก้มกำลังจัดงานศพ แก้มตายซะแล้ว ผมเข่าอ่อน เมื่อเห็นรูปเมียที่ตั้งอยู่ข้างโลงที่ยังจัดดอกไม้ไม่เรียบร้อย แก้มมันเป็นลมตายในวงไพ่ เสียงญาติคนหนึ่งของแก้มรายงานให้ฟัง มันเล่นไพ่หามรุ่งหามค่ำไม่รู้ประชดใคร สามสี่วันอะไรก็ไม่กินกินแต่น้ำ มันก็เลยตาย น้ำตาผมนี้ร่วงพรู แก้มจะประชดใคร หากไม่ใช่ผม ผมผู้เผด็จการกับแก้มมากเกินไป เกินไปจริงๆ จบลงไปแล้วนะคะท่านผู้ฟังคะ สำหรับเรื่อง คนชอบเล่นไพ่ ท่านผู้ฟังคิดว่า การจากไปของแก้มเป็นความผิดของใครคะ ความผิดของแก้มหรือว่าเป็นความผิดของสารวัตร หลายๆท่านที่เป็นญาติของแก้ม อาจจะมองว่าเป็นความผิดของสารวัตรที่แก้มต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าเธอประชดสามีของเธอ แต่ในอีกมุมหนึ่ง แก้มเองก็ไม่เคยปรับปรุงตัวหลังจากที่สารวัตรให้โอกาสเธอตั้งหลายครั้ง ลองพิจารณากันดูค่ะ ว่าเรื่องนี้ ต้นเหตุอยู่ที่ใครกันแน่สำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันเรื่องต่อไป เรื่องเขาขอผัวฉัน มาติดตามกันนะคะ ว่าเรื่องราวกันจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ